ไทย-บังกลาเทศนะคะร่วมมือโลจิสติกเปิดเส้นทางเดินเรือสายใหม่ระนองจิตตะกองเชื่อมไทยสู่ BIMSTEC นะคะนางมนพรเจริญศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและดร.นลินีทวีสินนะคะประธานผู้แทนการค้าไทยแถลงความคืบหน้าในการผลักดันเส้นทางการเดินเรือสายใหม่ระนองจิตตะกองค่ะที่เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อขยายโอกาสทางการค้าและสร้างเครือข่ายโลจิสติกส์ฝั่งอันดามันค่ะโดยต่อยอด MOU ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 64 ที่ผ่านมานะคะ ระหว่างการท่าเรือแห่งประเทศไทยกับท่าเรือจิตตะกองนะคะประเทศบังคลาเทศค่ะผู้นำสองประเทศค่ะต่างเห็นพ้องสมควรกันนะคะว่า ควรมีเส้นทางเดินเรือตรงจากระนองของไทยเชื่อมสู่ท่าเรือจิตตะกองเพื่อช่วยลดระยะเวลาการขนส่งลดต้นทุนนะคะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการขณะที่กระทรวงคมนาคมค่ะก็พร้อมขับเคลื่อนความร่วมมือในทุกด้านโดยเฉพาะการเพิ่มศักยภาพท่าเรือระนองให้ได้มาตรฐานสากลยกระดับขีดความสามารถด้านโลจิสติกส์ทางทะเลของประเทศไทยในระดับภูมิภาคค่ะแล้วก็สร้างบทบาทและโอกาสของการค้าไทยในกลุ่มประเทศนี้รวมทั้งเตรียมความพร้อมสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งฝั่งทะเลอันดามันเชื่อมโยงเศรษฐกิจเอเชียใต้และมหาสมุทรอินเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ